มื้อนี้แลงแล้วจ้ะ แม่น้องโก้ก็จะกลับบ้านแล้ว เลยย่างมาเบิ่งสวนผักไห่ ปีนี้ขุดหัวผักไห่ออกแล้วก็ ปลูกใหม่แล้วจ้ะ ปลูกใหม่หมดเลย เพราะว่า ทางสวนเฮาน่ะ จะเฮ็ดผักไห่ขายพันธุ์ ผักไห่หวานเฮาจะเฮ็ดขายพันธุ์ขุดหัวทุกปีไหมคะพี่น้อง พอขุดหัวไปแล้ว อ่ะ ต้นไม้เกิดมามันลึก ลึกแล้วหัวอยู่ลึกขุดบ่ไหว ก็เลยคิดว่าปลูกใส่ใหม่ดีกว่า ต้นที่เฮาถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้ก็คือ เป็น เก็บมาจากแปลงที่เฮากำลังขุดพันธุ์ส่งให้พี่น้องไว้ด้วยจ้ะ ทั้งขุดส่งให้ลูกค้า ทั้งเอามาปลูกเอง อยู่สวนนะปลูกระยะชิดระยะทีเพราะว่าเฮาปลูกเอาหัว ถ้าเฮาปลูกเอายอดนะบ่ต้องที่ป่านนี้เด้อค่ะพี่น้องห่างเมตรก็ได้ แต่ก่อนนะ จะปลูกเป็นแปลงเลย แปลงละ4แถว ให้เป็นแปลงแบบที่เห็นนี่จ้ะ บัดนี้ พอเฮ็ดมากคักแล้ว เอาหญ้าบ่ไหวพี่น้อง ปีนี้จะปลูกเป็นแถว แม่น้องโก้ก็เป็น ที่ปรึกษาเป็นนั่นคนบอกพี่น้องบ่ได้ดอกว่าแบบใดมันดี แต่ว่าทีมงานของเฮาแรงงานหน่อย มีน้องโก้กับแม่ แล้วก็ จ้างเพิ่นจังซี่แม่จ้ะ ถ้าเฮาจ้างมาเอาแต่หญ้าหลายก็บ่ไหวนำค่าแรงเพิ่น ปีนี้ก็เลยคิดว่าเฮาปลูกเป็นแถวไปเลย แล้วก็ปูพยางให้ได้เอาหญ้าตั้งแต่ในแปลงผักนะจ๊ะ แต่ในแถวของผักคิดเอาได้นี่จักว่าสิ ประสบความสำเร็จหรือบ่สำเร็จพี่น้องค่อยถาเบิ่งต่อไปได้จ้ะ อันนี้คิดเอา สวนเฮาก็บ่อยากใส่ยาฆ่าหญ้า บ่อยากใส่ยาฆ่าวัชพืช เพราะว่า ไทเฮาก็คลุกคลีอยู่กับสวนตลอดนะคะ มันจะเป็นอันตรายต่อเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของก็อยู่กับสวนตลอด แล้วก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่นี่นะคะ พี่น้องจำได้บ่ แม่น้องโก้นี่ล่ะ เคยเว้าไว้ว่า จะปลูกบักฮุ่งไว้ในแปลงผักไห่เพื่อว่า จะได้มีขายหมักฮุ่งขายลูกมะละกอนี่จ้ะ ในช่วงที่บ่ได้ผลผลิตจากผักไห่เพราะว่าผักไห่หวานของเฮานี่ จะเก็บถึงตอนเกี่ยวข้าวแล้วจ้ะ แล้วก็แยกย้ายกันไปเกี่ยวข้าวพอถึงหน้าหนาวแล้วก็สิลงหัวแล้วก็เป็นหมากบ่หลาย โอ้ เป็นยอดบ่หลาย ก็เลยปล่อยเลยบ่หดน้ำต่อ มันก็เป็นความคิดของแม่น้องโก้นี่แหละของคุณยายลี่นี่แหละว่า ปลูกบักฮุ่ง จะได้เก็บบักฮุ่งแทนผักไห่จะได้มีรายได้ตลอดว่าซั่น ปลูกแล้วเด้อจ้ะ แต่มันบ่ได้ผล เนื่องจากเฮาบ่ได้ใส่เคมี แล้วก็บ่ได้ดูแลเต็มที่งานเวียกก็หลายเนาะมีแต่ใจอยากได้ซื่อแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันบักฮุ่งข่อยก็เป็นโรคแล้วจ้ะใบหยิกใบด่าง สรุปว่า บ่ได้ขายเด้อจ้ะบักฮุ่งแล้วก็เฮ็ดบ่ได้พร้อม มีพอได้กินพอได้ตำ สรุปว่า สวนผักไห่หวานของโกโก้ฟาร์มเนี่ยนะคะของคุณยายลี่เนี่ย เฮ็ดรายได้ให้ได้ปีละ8-9 เดือน อีก3 เดือนนี้บ่ได้เก็บยอด ถ้าเฮาบ่ได้ขุดปลูกไม้จังซี่เนาะถ้าเฮาบ่ได้ขุดหัวไปขายคือสวนเฮานี่ ถ้าผักไห่ ถ้าต้นผักไห่ตายลงแบบนี้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เฮากะสางออกเลย เอาหญ้าออกเอาเครือเก่าออกเผา หดน้ำเข้าไป ยอดผักไห่สิเกิดมาอย่างไวเกิดมางามเลยเด้อจ้ะถ้าเฮาบ่มาเอาขุดหัวออก จะเกิดมาอย่างงามเลย ข้าวเดียวเดือนเดียวก็ได้เก็บยอดต่อ ปล่อยให้เราตายตอนเกี่ยวเขานี่คือเฮางดน้ำไปเลยปล่อยให้ตายพอตายแล้ว มากระตุ้นน้ำมาที่นี่ใส่น้ำเข้าไป บ่โดนได้เก็บจ้ะไงไว้อ้วนไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเฮาต้องไปหดน้ำต่อตอนที่เรา เริ่มจะโรยล่าเริ่มจะลงหัวนะเฮาบ่ต้องไปให้น้ำแล้วดอกมันบ่คุ้มค่าเฮาปล่อยถิ่มไปเลย ปล่อยไปแล้วกะ พอตายลงหมดจังสิ มาถางออกเลยแบบที่นี้ถางออกเผาไฟ หดน้ำเข้าไปบ่พอ10 มื้อเกิดเงินมางามกว่าเก่าจ้ะ แต่ว่าสวนข่อยนะ ขายยอดแล้วก็ขายพันธุ์ข่อยเฮ็ดเอาซุอย่างมันก็เลย สาแน่ พอเกี่ยวเขา พอถึงเกี่ยวเขาเศร้าหดน้ำ ผักไห่ตายลงเกี่ยวเขาแล้วก็พาหมู่มาขุด เอาหัวไปขายเฮ็ดต้นพันธุ์ขายจังซี่ มันก็เลยสาแน่แต่สำหรับผู้ใดบ่ขายพันธุ์นะขายแต่ยอดนะ สางกอเก้าออกแล้วหดน้ำเลยไปเข้าไปเลยเด้อจ้ะอัดน้ำลงไปตอนนี้ล่ะ ใส่น้ำลงไปบ่เกินอาทิตย์นึงจะเห็นผักไห่เกิดขึ้นมาพึบพับเลยแล้วเราก็จังใส่ปุ๋ยเอา นั่นเราจะได้ขายยอดผักไห่ ต้นกุมภานี่ก็ได้แล้วจ้ะ คลิปนี้กับผ้ามาเบิง สวนค้นงก ว่า3 เดือนในแปลงผักไห่ถ้าฉันไม่ได้ขายยอดผักไห่แล้วฉันจะได้รายได้จากอะไรวะสันเอาบักฮุงมาปลูกไว้ บ่ฉีดยา ด่างเมื่อบักฮุงข่อยใบหยิกใบงอแต่ก็ได้กินแต่มันขายบ่ได้มันบ่งาม เนี่ยหม่องนี้ข่อยเผาเครือผักไห่ สางออกแล้วก็ขุดหัวแล้วก็เผาเครือ หม่องนี้จะงามเป็นพิเศษเลยเด้อคล้ายๆกับว่าเฮาระเบิดดินบ่เหรอหม่องได้เผาขี้เหงื่อใส่นี่โอ้ยจะพุ่งอย่างงามเลย พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า คลิปนี้ก็พามาเบิ่ง การเตรียมตัว ของผักไห่ต้นปีเนาะค่ะเนาะ ที่เอาไปขายให้พี่น้องส่งให้พี่น้องไปปลูกแล้วเจ้าของก็ปลูกนำของข่อยบ่ได้ช่ำถุงเด้อปีนี้ ช่ำถุงค่าส่งมันแพงจังสันจังสี่จุกจิกหลายอย่างก็เลยขุดหัวที่ติดนอแล้วส่งเลย ถ้าเฮา ส่งหัวสด ส่วนสิฮอดลูกค้ามันก็เสียหาย เพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเสียหายแต่ที่จริงมันก็จักเสียหรือบ่เสียดอกเพราะว่าข่อยก็ใส่ไปดีอยู่มันสิมีปัญหาตอนช่ำพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะ พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นความเสียหายมันจะอยู่ตรงนี้ไหมคะ ตรงที่เฮาเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่เป็น ปีนี้ก็เลยตัดสินใจ ช่ำให้เกิดต้นเลยหัวรับรองรับประกันบ่เน่าจังทรงสินะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ก็พามาเบิ่งป่าบักฮุง ป่าบักฮุงในสวนผักไห่ ยอดด่างยอดลายเหมือดบ่ได้ขายเลยจ้า